วันนี้ช่างหนึ่งปิดร้านเร็วครับไปสนามกีฬากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปออกกำลังกายเช่นเดิมครับผมหยุดมาหลายวันแล้วฝนตกสุราษฎร์ธานี ตอนนี้ประมาณ5โมงกว่าๆครับวันที่ 31 สิงหาคม 2568 สิ้นเดือนแล้วครับผมก็เหมือนสิ้นใจอย่างเช่นเคย <laughs> พอสิ้นเดือนปุ๊บทุกคนมีค่าครับมีค่าทุกคนครับค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่ารถค่าอะไรจิปาถะนะช้อปปิ้งนะระนาวเต็มไปหมดเลยโดยเฉพาะเดือนนี้เป็นเดือนที่เงียบมากๆเลยเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับถามว่าค้าขายเงียบไหมเงียบมากแม่ค้าบ่นกันระนาวเลยแต่ช่างหนึ่งก็บอกว่าให้กำลังใจนะช่างหนึ่งเองก็เงียบผลก็พวงกันตลอดอะเนาะเนาะเราต้องสู้กันต่อไปเสาร์อาทิตย์ลูกค้าช่างหนึ่งก็มาเรื่อยๆครับผมใกล้จะถึงแล้วสนามกีฬากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีห่างจากบ้านช่างหนึ่งประมาณ3กิโลครับ 2.9 กิโลประมาณนั้นแหละรถแป๊บเดียวดูแลสุขภาพมั่งครับสวแล้วอายุเยอะแล้ววิ่งวันอย่างน้อยก็ช่างหนึ่งวิ่งประมาณ45นาทีอะประมาณนั้น45นาทีถึง1ชั่วโมงก็อยู่ราวๆ4-5 กิโลเมตรต่อครั้งในการวิ่งดีครับจ็อกกิ้งบ้างเดินเร็วบ้างอะไรประมาณไม่ใช่วิ่งตะบี้ตะบันนะถึงแล้วสนามกีฬากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีบรรยากาศดีมากคนมายังไม่เยอะโอเคพร้อมเดี๋ยวช่างหนึ่งวิ่งเผื่อเมตรครึ่งนะ <laughs> บรรยากาศดีด้วยวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสไป let's go สนามกีฬากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี ครับผม ไปลุยกัน ไปด้วยกัน